เฮ้ย
ร้องเลย
สวัสดีทุกคน ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการดักรอก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกหน้าบ้าน ซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าใกล้เวลาแล้วแหละ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเกิดมาเดี๋ยวเราคงได้ไปชิมกัน มาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่หน้ากากก่อน ใส่หน้ากากก่อน วางก่อนนะเฮ้ยนี่ไงเย้สวัสดีจ้า ไม่ทันหลายวันวันนี้ได้ทันแล้ว โอเค มีเส้นอะไรบ้างพี่
มีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้นครับมีลูกชิ้นหมูแดงครับ
เอาเป็นเส้น เอาบะหมี่พิเศษ
ใส่ถุงใส่โฟมครับ
เอาใส่ถุงก็ได้จ้ะไว้กินหน้าบ้าน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพี่ แล้วก็ขอเป็นเส้นใหญ่นะคะ อีกสองถุง พิเศษเหมือนกันจ้ะจ้ะ ได้กินเลย แต่แดดตอนนี้เนี่ยแบบโหดร้ายมาก แต่ถึงกระนั้นเราก็ไม่ย่อท้อต่อการที่เราจะทำภารกิจของเราต่อไปนั่นก็คือรอก๋วยเตี๋ยวป๊อกแป๊กทำเสร็จ ระหว่างนี้ ระหว่างที่รอเขาทำก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวปอจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังแล้วกันนะคะ จัดไป อยากฟังเพลงอะไรป่ะพี่
ถามถามผมนี่นะ
ใช่ ถามพี่ดิ
ผมผม ผมโอ้ผมเป็นแนวลูกทุ่งนะครับผม
ลูกทุ่งใช่ไหม เดี๋ยวนะ ขอหนูคิดก่อนนะ ลูกทุ่งที่หนูร้องได้ โอเค เดี๋ยวจัดเพลงนี้ให้ เอาล่ะทุกคน พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวมาฟังเพลงกัน แม่กับลุงมาพอดีเลย โอเค อ่ะ ทักทายหน่อยสิคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ ไปไหนกันมา ไปไหนกันมา
ไปเที่ยวมา
โอ้โห มา เดี๋ยวหนูร้องเพลงก่อน เดี๋ยวเขาทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จ <laughs> มาเลยฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจังใดคือมาเป็นลายทางสิบสิห่างหรือว่าสาวสิห่างสิจับมือกันอย่างว่าสั่นว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบ่สิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ไสว่าเอ้ายังไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันและกันไสว่าสิฮักแพงกันไสว่าสิมีกันตลอดไปไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันเรื่อยไปไสว่าสิฮักแพงใจไสว่าสิมีแต่ เฮา น้ำตาพังลงยาวยาวยอดผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซ บ่คิดบ่ฝันว่าสิห่างสิเพสเลเตดอกนี้ไรกลิ่นหอม เฮ็ดจังได้หัวใจบ่พร้อมหรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลีโอ้ยให้ซะเด้อให้ตายมื้อนี้ให้คนที่ลืมสัญญาช่วยร้องหน่อยค่ะพี่ไสว่าสิบ่ถิ่มจังว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันและกันไสว่าสิฮักแพงกันไสว่าสิมีกันตลอดไปไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันเรื่อยไปไสว่าสิฮักแพงใจไสว่าสิมีแต่ เขา น่ากินมากบอกเลย เท่าไหร่คะ ร้อยสี่สิบ ร้อยยี่สิบโอเค แป๊บนึงขออีกลูกก่อน อ่ะร้องด้วยกันหน่อยค่ะพี่ ทวงสัญญา ของเธอจนจอย ไปไม่จอยบ่ห่วงคืนมา ใส่ว่า ยัง อ่ะ ไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันและกันอุ้ยไสว่าสิฮักแพงกันไสว่าสิมีกันตลอดไปไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันได้ไปไสว่าสิฮักแพงใจไสว่าสิมีแค่ เขาเย้ไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันและกัน ไสว่าสิบ่ถิ่มกันอ้าวยังไสว่าสิบ่ถิ่มกันเย้ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับครับผม
อ่าเดี๋ยวจ่ายชำระค่าเสียหายก่อน
ครับ
ค่าก๋วยเตี๋ยวของเรา หนึ่งร้อย สี่สิบบาทเออ
ยี่สิบครับยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาท นะคะ แป๊บหนึ่งนะพี่ โอเค เดี๋ยวนะ <laughs> เออคิดค่าเป็นลูกคู่ด้วยเป็นร้อยหกสิบบาท
ร้อยยี่สิบขอบคุณครับผม
อ่าขอบคุณค่ะพี่คะ
ครับ
อ่าพี่ไหนๆก็ไหนๆ ฝากร้านหน่อยแล้วพี่ขายแถวไหนบ้างนะ
อ่าเป็นร้านอ่าก๋วยเตี๋ยวหมี่เกี๊ยวเตี๋ยวป๊อกๆขายอยู่อ่าลาดพร้าววังหินเจ็ดสิบหกครับผมข้างเซเว่นครับขายอ่าตั้งร้านเจ็ดประมาณเจ็ดโมงถึงสิบโมงครับอยู่ข้างเซเว่นนะครับอ่าซอยลาดพร้าววังหินเจ็ดสิบหกครับผม
รอเท้า
หมี่เกี๊ยวเตี๋ยวป๊อกๆครับผม
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
แล้วหลังจากหลังจากสิบโมงก็จะเล่ตามซอยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอ่าขายตามหมู่บ้านนะครับ
อ่าเป็นอย่างนี้นะคะนี่เลยอย่างที่เห็นนี่เลยนี่น่าทานมากๆทุกคนเจอพี่เขาเมื่อไหร่ก็นี่เลยอยากทานของอร่อยก็มาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะลาดพร้าววังหินเจ็ดสิบหกแล้วก็เนี่ยเลยนี่แหละในซอยช่วงกลางวันแบบนี้นะจ๊ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้ลาแล้วสวัสดีจ้า
ครับครับ
ขอบคุณค่ะพี่
และที่มาของชื่อก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกก็คือนี่ค่ะ
อีกรอบ โอ
ครับผม
้
มันน่าแปลกเนาะไม้ไผ่แค่สองชิ้นเล็กๆแต่ว่าเคาะทีเสียงดังลั่นได้ยินทั้งซอยเลย ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ กับช่อง Por Footprints รอยเท้าสีชมพูน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเผื่อมีคลิปใหม่ก็กดกระดิ่งด้วยนะจะได้รู้ว่า อ๋อมีคลิปใหม่มาแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า